สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครัวสร้างสรรค์จะชวนมาทำเมนูคลาสสิกสุดโปรดของใครหลายๆ คน นั่นก็คือพาสต้าไก่ครีมอัลเฟรโดนั่นเองครับ เมนูนี้เป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆ แถมอร่อยเข้มข้น หอมชีสเน้นๆ ไก่นุ่มๆ ซอสครีมมี่เยิ้มๆ ที่เคลือบเส้นพาสต้าทุกอณู บอกเลยว่าฟินสุดๆ ครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากเลยครับ เริ่มจากต้มเส้นพาสต้าให้สุกกำลังดี จากนั้นเราจะเอาอกไก่ไปผัดให้หอม ปรุงรสเล็กน้อยแล้วพักไว้ครับ หัวใจของความอร่อยอยู่ที่ซอสอัลเฟรโดนี่แหละครับ เราจะใช้เนย ครีมสด และชีสพาร์เมซานมาเคี่ยวรวมกันจนได้ซอสที่ข้นกำลังดี ปรุงรสเพิ่มอีกนิดหน่อย แค่นี้ก็หอมเตะจมูกแล้วครับ พอซอสได้ที่ก็เอาเส้นพาสต้ากับไก่ที่เราผัดไว้ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ อาจจะเติมพาสลีย์สับนิดหน่อยเพื่อเพิ่มสีสันและความหอมนะครับ รับรองว่าจานนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้นั่งทานที่ร้านอาหารหรูๆ เลยล่ะครับ ที่สำคัญคือทำเองได้ง่ายๆ ที่บ้าน มาลองทำตามกันนะครับ อร่อยชัวร์ครับ